ภายในบริเวณจุดตรวจคนเข้าเมืองจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ เจ้าหน้าที่ตม.สระแก้วก็ได้มีการติดตามหมายจับนะคะจับกุมนายก๊กอานเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยมีการติดประกาศไว้ในหลายจุดค่ะทั่วบริเวณฝั่งขาเข้าของประเทศไทยคือหลายคนอาจจะทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณ นายก๊กอานเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการ ทั้งสแกมเมอร์ทั้งอะไรตรงนี้ต่างๆนะคะเป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เตรียมประสานงานกับองค์การตำรวจสากลหรือว่าอินเตอร์โพลเพื่อออกหมายแดงนะคะให้ประเทศสมาชิกรับทราบและติดตามตัวนายก๊กอานมาดำเนินคดีโดยเร็วทั้งนี้นายก๊กอานค่ะเป็นสมาชิกวุฒิสภาประเทศกัมพูชาและตามรายงานระบุว่าเป็นคนใกล้ชิดของนายฮุนเซนด้วยตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีร่วมกันในลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหลังพบหลักฐานว่าก๊กอานเนี่ยแหละค่ะเป็นเจ้าของอาคารซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการหลักของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในปอยเปตที่หลอกลวงคนไทยด้วยสำหรับความเคลื่อนไหวที่บริเวณประตูหน้าด่านคลองลึกนะคะก็ยังคงเปิดประตูด่านพรมแดนเวลา 8 นาฬิกาและก็ปิดเวลา 16 นาฬิกาตามปกติส่วนประตูเล็กค่ะยังคงเปิดให้นักเรียนชาวกัมพูชาเดินทางกลับมาพักอาศัยอยู่กับผู้ปกครองชาวกัมพูชาที่ฝั่งไทยได้ช่วงเวลา 18 นาฬิกาตามปกติค่ะ